ครับสวัส huh. ดีครับอาจารย์โกแก่ครับผมสวัสดีครับครับเดี๋ยวนี้อยู่พร้อมกันทั้งรับนตอนนี้เรืงน้องเดียวเลยครับครับอัลโหลอาจารย์เป็นยังไงน้ออยู่ดีสบายบอเออสบายดีอยู่ครับรันิ่งจะมาจกเลิกงานมาจ้าบ่ได้พ่อกันโดนนี่เนาะจ้าครับโอ้สามพีงวดนะครับค่ะเป็นยังไงค่ะบ่ได้เย็นกันโดน ื่อถี่แล้วมันก็ออกย้อนหลังที่ผมให้ไตศสูนศูนหนึ่งมันออกเมื่อกี้ในการสี่ศูนโอทีตรวหนึ่งเนาะมัออกกี่เนี่ยแต่ผมให้ไตุ้ดแต่แรกแรกแต่ตอนนั้นมันออกย้อนหลังผมให้ไปแปดเก้าลิกลางแต่มันออกมันออกกันสองเก้ากี่เนี่ยแล้วในสุดใหม่นะทุดใหม่ทุดนาลกแตกอุ้ยคือว่าเันนจมานแต่อาจารย์สุดนรลกแตกมันจะมี นี่แปกฟุตเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามกนอาจารย์นรกแตกจังเด๋กว่านรกแตกนี่ครับได้ไหมจังได๋ครับอันผมตั้งซื้อ้นเองครับสุดนรกแตกอาจารย์ซื้อน้ำพีกครับน้ำพีกนรกแมนดาครับมันแตกเนนรกแตกนี่แสดงว่าผียานตัวนี้ครับผียานนรกแตกขังเลยเขาอยู่ผีแตกผีออกไปทุกทุกครับ อยากปันใจต้องมาบาดมันละชุดนั้นลกคแตกนี่มันได้จังสี่เนาะมันมีแปดชุดครับจักงวดแล้วจานแต่ห้องบ่ได้พ่อกันเนาะบ่ได้พ่อกับน้องเบลโค้มันสี่งวดแล้วบ้างหนึ่สี่งวดโอ้เดือนหนึ่งแล้วเดือนกัวสี่งวดสองเดือนสองเดือนไปจังไดยมาจังเดย์ละจานือเงียบครับเจ็ส่ดนติก็ไปทำงานครับทำงานนั่น อยู่ตามอำเภอเนี่ยแหละครับทำงานตามโรงพยาบาลนี่ยแหละมันก็เป็นเวลาพอตรงกันเนาะบางเที่ยกับว่างบางเที่ยกับ่ว่างควบคุมบอกว่าเอาชุดนรกแตกอาจารย์โขกแก่นครพนมเนาะได้ยินกันมากจนฟุ้นหูแล้วนะครับสองปีเจ้พ่อกันสองปีอยู่นระลึกผมจำบ่ผิดกลับมาอีกครั้ง แต่ปีนี้อันที่อาจารย์ทายไว้ว่าสีมันจะมาบ่อยบเหมือนเหมือนปีแล้วทายลงหน้าว่าศูนย์จะมาบ่อยกว่าทั้งสีนะปีนี้จะทายลวงหน้าไว้ว่าสีจะมาบ่อยสีจะมาบ่อยมากจะข้างแล้วอาจารย์บาน,นี้ที่ขยันอย่างน้อยต้องอย่างน้อยก็ต้องเช็ดเครื่องเลยครับมันมากสองสองเราพครับนี่มันมาหนึ่งข้างเนาะโอ้หนึ่งข้างเนาะสีเกล็ดเนาะแลหลกแหก มืนอของกัดสองวดของ้องมาถึงเจ็ดครั้งอย่างน้อยหวดที่พ่านมากกับสี่หนึ่งดิหล่ะโอ้แต่ท่าของก็ข้างเดวกันหวดกว้างกั่สเก็ดนึแต่มันเป็นปีใหม่แล้วเนี่ยอือสีเจ็ดเอาเมือน่เจ้วันที่อ่าวันที่หนึ่งมกกรลาสี่เจ็ดสี่เจ็ดใช่ไหมมันมันมันออกสี่หนึ่งมากี่เนี่ย เออเมื่อกี้นี่สีหนึ่งนึงช่แต่ว่าท่านสีอยู่รักร้อยผมเดีว่าครับแต่ว่ามันมีติดสีไว้นะสายวิ่งสายลวดนี่คือสีโอเคอาจารย์มีวิ่งบ่บอให้มีนนะครับันงวดนี้บ่ให้วิ่งแต่รอบกงรอบหน้ารอบหน้าจะให้มีเล็กมีเล็กวิ่งจับคู่ไปเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะจับคู่มีแปดคู่ไหมเนาะมันจะจะรวมทั้งเงิน ไยลาวน้อยแล้วหุ้นมันจะรวมไปเองกาสอยากไปไปไต่ไมดัดคูยากนะครับรัฐบาลไทยแล้วคนลาวนาน้อยแล้วก็หุ่นมันไปได้ทุกครั้งครับโอ้ไปได้ดทุกครนะั้งคือชุดนรกแต่งเนี่ยถ้าพี่น้องเอฟซีเสียวไปเรียนไปได้ยวนเริ่มจากวันนี้จ เป็วันที่ที่พกเนี่ยค่เสี่ยลไปลงทุนเล้าก็ได้ไปลงทุนน้อยก็ได้ในในในแปดคู่นี่ในแปดชุดเลยค่ะเนาบาทเดี๋ยวก็นอนละวันนอนลัแกกเนาะเมื่อกี้นี่ผมตรงมาทำแต่บนห้อกแล้วพี่ผมจะให้เราเขียนศูนย์หนึ่งหกหนึ่งออกไปแล้วเลยบอกวันนี้ล่ะครับอาจารย์พร้อมแล้วหรืบาทหนึ่งจ้าครับผม จับคู่บนล่างเลยมันบออ่ค่ะบอมมันมาสามตัวเลยค่ะสามตัวตรงไปเลยอ๋อต่อไปสามตัวสามตัวหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหกโอ๊ยไอหนึ่งห้าหกแล้วก็ศ <0, 6. S 2> ูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกแล้วก็เก้าหกเก้า เก้าหกเก้าหกศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแต่เมื่อวานออกออกทางน้อยไปแล้วมันออกเก้าศูนย์ศูนย์เจ้าเก้าสองศูนย์เก้าสองศูนย์ครับแล้วก็สี่สองหนึ่งสี่สองหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง ขีดเส้นใต้ที่4 2 1งขีดเส้นใต้4 2 1 2> ครับใครเล่นเล่นรัฐบาลไทยแต่แต่แตเกิดหางนี้จะเล่นลาวไทยฮานอยก็ได้แต่4 2 1จะเล่นไทยลาวมอยหุ้นไปด้วยก็ได้เป็นหางนี่แหละแต่มันจะสลักคุ้มกันกันออกอบางบางหางออก ออกแล้วมันก็ออกถึงสามรอบก็มีสามตัวตรงเนาะครับครับเหมือนผมมันลงคิดแต่ทุจลรกแตกทุตแรกตั้งแต่ปีที่แล้วนะที่ผมลงให้กับน้องเบลครับปรากฏว่ามันออกผมให้สิบเอ็ดหางเนาะออกสามตัวหมดทุกหางครัแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยครับ มันจะออกวัันนี้แล้วก็พุ่งนี้แล้วตัวัดตัต,ต,ตัตัวไปมันจะออกวนเวียนกันไปเรื่อยๆนะจนครบจนครบสปทางเหรอครับสิออกเวียนไปจนครบแม่นบอครับอันนี้<ห>อาจารย์ให้มาแปดหางแปดชุดแปดชุดแปดหางชุดสามตัวแปดทาง,ททางให้ให้เล่นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เมื่อนี่ไปจนหอดวันที่สิบหกลาว<อ>น้อยแมนบอคาอาจารย์ลาวน้อยไทยหุ่นจ้ะลาวน้อยไทยหุ่น ส่วน4 2 1นี่4 2 1พิเศษก็มูแมนบอค่ะครับสี่สองหนึ่งให้ไปกลับด้วยจะ4 2 1นี่ก็คือพิเศษโกมูมันมันมีเหลขกติดสีแดงอาจารย์ว่าสีขยันผมว่าปีนี้สีมันจะมาบ่อยค่ะสีขยันเนาะค่ะอาจารย์เนาะครับครับอืม4 2 1นี่ให้ตัด4 2 4 1 2 1 2เออประมาณนี้เนาะจ้าประมาณนี้จ้ะ มีแต่สามตัวเม่นบอกค่ะอาจารย์สองตัว้าตัดลิ่มอยู่ในน,น,นี่บ่ลิ<อ>่มอะไรนี่เลยครับมีแต่สามตัวผมให้ชนหน้ามันจะออกสามตัวเลยเหมือนเหมือนที่ผมลงวันนี้ที่มันออกไปแล้วที่นี่นะมันผมให้ไปศูนย์ึงหกซีลงไปนี่บ่มันออกก่อนแล้วก็เลยอดจะไม่ไหวเมื่อวานก็ออกเก้าลงศูนย์แต่ผมลงไปในใบที่ทันไว้กว่าถูกตัวเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับครับ แล้วแล้วที่เหลือที่เหลือที่เหลือยังไม่ออกก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดือนท่าครั้งวันไม่ออกออกออกมกอ 0, 0, 9, ื่อไรจะชุดกับอาจารย์ศูนย์ศูนย์เก้าออกหมู่บ้านนั่นปะครับออกว่าดีค่ะบ้านนี่เมื่อนี่ออกมี่นีตัวออกไปครับนี่วันนี้มันออกกันศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกนั่นปะครับแปดพันเราเฉพะกิจทวนทำอะไรจะพกกิ่น,นอะยังให็นแีงยงอะไรเปลี่ยว เอออันนี้พี่น้องให้ฟังดีๆนะครับเดินนี่คือกานพึ่หมุนเวียนกันออกกันตลอดตลอดหมุนเวียนกันจนถึงวันที่สิบหกนะครับอันนี้คือเลขชุดสามตัวของอาจารย์โขแก่มบมมมันเปสองตัวสามตัวมันจะเข้าให้ทั้งสามตัวเลยมันอาจจะหมุนสลับที่แม่นวาจารย์ครับหรืออาจจะตรงก็ได้อาจจะตรงก็ได้ครับเหมือนเหมือนศูซหนึงหกวันนี้ก็ออกตรงๆงเลย ครแต่แต่เมื่อวานออกตัวตดคือศูนย์ศูนย์เก้าของเขาเก้าศูนย์ศูนย์ครับแต่ที่มันยังเหลือไม่ออกก็สี่สองหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแล้วก็เก้าสองศูนย์หกศูนย์ห้ากับเก้าหกเก้าหนึ่งห้าหกเหลือยังไม่ออกครับออกไปแล้วสองคู่สองชุดคยังเหลืออยู่หกชุด มันมันแดอาจจะออกสองสามรอบก็มีครับอาจจะออกสองสารอบก็มีครับนะครับเอาอาจารย์บัตรนี่สองสองตัว,สอ,ตวสองตัวนี่คือสิบบพูดถึงเลยเนาะบ่พูดถึงครับว่พูดถึงนะครับพี่น้องอาจจะว่าเคืองหฮสามตัวครับแท่คืองหฮสามตัวนี่อาจารย์มั่นใจว่าชุดสามตัวนะครับไม่เล่นสองตัว หรือพี่น้องอยากจะเล่นสองตัวกระสุดแท้แต่น้อยจานเนาะตัดไปเล่นได้อย่างนี้สองตัวก็ตัดเล่นเอาครับครับแต่จุดประสงค์เมือเมื่อผมให้กันหกเก้าหกกันคือเก้าหกเก้าันก็อาจจะออกเก้าหกหรือหกเก้าก็ได้นะครับแต่ว่าจุดเด่นเด่นบางทีก็ออกออกสามตัวตรงเลยบางทีนะส่วนมากมันจะออกสามตัวตรงครับคือคือจุดเด่นเด่นอาจารย์เน้นมาสามตัวเน้อยจานเนาะ ครับเล่นชุดสามตัวเลยอาจารย์เอาบาหนี้ให้ลายบาหนี้ทวนตัวเลขแล้วก็ขอลงขอจบคลิปนะครับค่ะครลาสำราบรับ,บ,บทีตรงโชคดีนะครับไม่พบก,กันนานเดี๋ยวขอญาตถึงทุกคนครับอาจารย์ขอญาติทวนตัวเลขแป๊บค่ะครับอาจารย์โกแก่ชุดนรกแตกนะคะมีแปดชุดเนะะาะค่ะให้มาครับครับให้ไ,หไปแปดชุดครับค่ะมีหนึ่งหาหกศูนย์หนึ่งหกเก้าหกเก้า หกศูนย์ห้าศูนย์ศเก้าเก้าสองศูสี่สองหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งค่ะครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะครับผมค่ะคคนี่ยังเกบสียบซี่บ่ะอาจารย์ฝากขอให้ที่จุดโชคดีแล้วก็เริญให้เลขกคุณเลียกเล่าไปด้วยไปด้วยเสร็จ ให้เจรนาไปให้เล่นตัวนี้ไปก่อนให้มุนเวงินเหมือนเมื่อวานมันออกศูนย์ศูนย์ออกเก้าศูนย์แต่ที่ผมลงไปมันศูนยศูนย์เก้าแต่ลงท้าไปผมผมทำไว้ตั้งแต่วันที่หวยออกนู้นแล้วก็ศูนย์หนึ่งหกมันก็ออกวันนี้เสียดายมากไม่ได้ลงท้าทัว่าผมมาทางานผมไม่ได้ว่างผมทํางานค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์ บบขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ